สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า ยายแอ๋วหัวเถิกมาป่าหาเลาะหาเล็มเบิ่งเห็ดนำขี้ดินอีกแล้วจ้า ก่อนที่สิเป็นน้ำแข็ง ก่อนที่สิบ่มีบ่เหลือเลยนะจ้าพี่น้อง ไปเบิ่งนำกันเลยจ้าว่ายายแอ๋วสิได้เห็ดบ่ สิพ้อหยังเหลืออยู่บ่จ้า เห็ดแตดำเหลืออยู่ดอกเดียวเท่านี้บ่น้อนี่เนาะ หม่องนี้ เอาคือเก่าล่ะจ้า นี่ก็แม่นจ้ะ แต่ว่าฮ้าง <laughs> ดอกเห็ดมาฮ้างคือยายแอ๋วแท้ เห็ดหนังไก่ดอกงามๆ ยังมีเหลือให้เก็บอยู่จ้าพี่น้อง จ้า มาจ้าพี่น้อง มาเก็บเห็ดแตขาเหลืองนำกันนี่จ้า บ่เป็นตาได้ใหญ่ดอก จักสิได้ใหญ่บ่ได้ใหญ่ แต่ว่ายายแอ๋วก็บ่เอาน้อยคือเก่าละ น้อยเกินแหมจ้า เห็นบ่จ้า จั่งซี้ จักสิเอาไปหยังเนาะ มุ่นแอะแยะ ยายแอ๋วก็เว้าดูละจ้า เว้าถึงความน้อยของเพิ่น เวลาเฮาไปล้าง ยามไปล้าง มุ่นแอะแยะจ้ะพี่น้องจ้า ดูพุ่นนะ ฝนบ่ตกแต่ว่าชื้น ชื้นคักจ้า อากาศ อายน้ำอยู่ในอากาศก็เลยชื้น เอา วางไว้ซะก่อน วางไว้แล้วหลงหม่องเด้นี่ มีอยู่เทื่อหนึ่งยายแอ๋วมาพ้อกองเห็ดเจ้าของแหมพี่น้อง เก็บกองไว้แล้วลืม เก็บเอาบ่หมด <laughs> ไคอยู่เพิ่นยังเหลือให้ ได้เอาเมือบ้าน บ่อยากหยุม อ๋อ หยุมก็ได้ โอ้ ทรงดอกใหญ่แท้นะ ว้า ขึ้นบ่ได้อะ เพิ่นขึ้นช้า เพิ่นบ่ได้ใหญ่อีกต่อไปดอกพี่น้อง ยายแอ๋วว่าเพิ่นก็สิแคะแคะจั่งซี้ล่ะ ถ้าหนาวเด้นี่ ก็บ่แน่ ถ้ายังบ่ทันได้หนาวหลายก็อาจสิใหญ่ได้อีกจักหน่อยอยู่ หยุมกันนะหม่องนี้ เปื่อยหมด เบิ่งข้อยตำตินะ อุ้ย เน่าแล้ว สิเน่าบ่เนี่ย หือเป็นสีจั่งซี้ ลองเอาไปก่อน เน่าก็ถิ่ม <laughs> เอา ขาดจ้อย มันน้อย อุ้ย อันนี้บ่แม่น เก็บ แต่ว่าไปบ้านก็ได้ไปล้างไปเบิ่งอีกอยู่ดอกจ้า ยายแอ๋วไปสีกไปล้างอย่างดีพุ้นเด้พี่น้อง ย้านหามีมดมีแมงอยู่ทางในเนาะ หามีทากเข้าไปอยู่ในหั้น ขี้เดียดนะ ยายแอ๋วก็มาหาเก็บแต่อยู่หม่องเก่า วนแต่อยู่หม่องเก่าล่ะจ้า เก็บเพิ่นบ่ทันได้หมดเนาะจ้า เพิ่นดอกน้อยอยู่นะ ก็เที่ยวมายามมาเก็บเพิ่นเรื่อยๆ เอา แล้วเบิ่งฮอยอันเก็บแล้วบ่เอาตินี่ยายแอ๋ว ลางเทื่อบ่เห็นเด้อจ้า หัก เทิงสีเพิ่นคือใบไม้โพด เหลียวบ่เห็น โอ้ย ย่างเข้ามาก็ย้านแต่เหยียบเด้อเดี๋ยวนี้ หมดเด้อพี่น้อง จั่งซี้ก็เอาเด้อข้อย อึดเห็ดแหม มันแบบนี้ก็เอาเด้อจ้า น้อยแท้ล่ะ เอาแตกแล้ว เห็นบ่จ้า น้อยๆ อยู่ อู้ เปื่อยอีก ขาดอีก <laughs> ขาด บ่แม่นเปื่อยอีก พุ้นน่ะ ได้แต่ดอก สิได้ยับขอนไม้นี่ออกซะดอกนี่ เป็นแนวนี้ บ่อยากเอาหมด น้อยอยู่ ว่าสิหยุมเอา เลยเปลี่ยนใจบ่หยุมจ้อย เบิ่งแหน่จ้า โอ้ย หยุมมาซะดอกนี่ บ่ทันได้ใหญ่หลายเลย บ่เป็นตาสิได้ใหญ่อีก คือว่าล่ะเนาะ อากาศเย็นแหม เบิ่งฮอยยายแอ๋วเก็บ เหี่ยคือเตะหักนี่ เอาหมดสักอย่างเนี่ย อ่ะ หมดก็หมด เอา ขาด พงดอกน้อยขึ้นมานำ เอ้า สิขึ้นมาก็บ่ขึ้นเนาะ อันนั้นก็น้อยเกิน เบิ่งเพิ่นแห้งจ้า เอาฮอดใบไม้นี่ละ พี่น้องจ๋า ยายแอ๋วได้โทรศัพท์ใหม่ ยังใช้บ่ทันได้เป็นอยู่เด้อจ้านี่ หาเทื่อวิดีโอออกมาบ่ดีก็จั่งใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆ จ้า โอ้ ตาย ตำโทรศัพท์ โทษทีจ้า เบิ่งจ้า เทิงอันกินได้ อันกินบ่ได้ปนกันมานึ่งมาเนิด เห็ดก็ได้ <laughs> หม่องเพิ่นเกิดนี่ เอา หยุมเอา จั่งค่อยไปเรียกไปเบิ่งเอา เอาหมดซะดอกนี่ เอา หม่องนี้สิบ่ได้หยุมเอาหมดตินี่ เอาก็เอา หยุมแล้วก็หยุม หยุมเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เนาะ หยุมมาโลดละ อย่าว่ากันเด้อค่ะ นี่ แม่นบ่เนี่ย แม่นอยู่ เกิดกับเห็ดตายเพียเสยเลย โอ้ คือบ่โฟกัสให้ข่อยเนาะ กล้องจ้าเนี่ย เบิ่งอันสปอร์เพิ่นหล่นใส่กัน เดี๋ยวไปล้างออกเอาพี่น้อง ล้างแล้วก็บ่เป็นหยังดอกจ้า เอา จับแบบใดดีจ้ะ คือบ่ โอ้ย บ่โฟกัส กะต่าเด้ละ มาอยู่ไกลแท้ ได้โยนใส่เอา จะแตกเด้ละ กะต่าว่าซั่น กระจาด <laughs> กระจาดน้อย เอา นั่นกะจ่งไว้ซะก่อนจ้ะ อันนี้อยู่ตอเด้อเนี่ยจ้า เบิ่งเด้อเพิ่นน่ะ บ่ทันได้ใหญ่หมดเลย หลายแต่น้อยๆ มันก็น้อยอยู่ ยายแอ๋วเก็บพอแล้ว เก็บแล้วแล้วจ้า อยู่หม่องนี้ บาดทีนี้ยายแอ๋วก็สิตัดขาใส่กระจาดละจ้าพี่น้อง แล้วเบิ่งกองบักใหญ่หนึ่ง จักอันใดเป็นขี้ยางเงีย จักอันใดเป็นเห็ด <laughs> นี่จ้าพี่น้อง ตัดขาใส่กระจาดแล้วเรียบร้อย แล้วยายแอ๋วก็สิจบคลิปนี้ไปเท่านี้ซะก่อนเด้อจ้า ขอบคุณขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า ที่มาเบิ่งคลิปติดตามเป็นกำลังใจซอยยายแอ๋วหัวเถิกๆ เว้าหลายๆ ช่องน้อยๆ ขอให้พากันสุขภาพดีแข็งแรงสุผู้สุคน จั่งพ้อกับยายแอ๋วได้อีกคลิปหน้าเด้อ โชคดีจ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ